สวัสดีคุณผู้ฟังนะฮะแล้วก็สวัสดีบรรดาคนดูทางบ้านด้วยกันแล้วกันครับวันนี้เรามาถ่ายกันที่PP Station นั่นเองด้วยครับกับ FM 96.75 MHz ครับหลายคนที่ว่าเป็นแฟนชื่นชอบนะเพลงเพื่อชีวิตและก็เพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตต่างๆนะฮะมีข่าวดีมาฝากกันด้วยฮะเดี๋ยวช่วงหน้า
กับหรือกลุ่มศิลปินที่ได้รับรางวัลนะครับ
รู้กันครับ
อะไรนะ
ลูกทุ่ง
<laughs> ลืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รางวัลศิลปินลูกทุ่งเพื่อชีวิตคู่หรือกลุ่มยอดนิยมนะครับนั่นก็คือได้แก่วง skypass นั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เคยมาเยี่ยมเยียนสถานีวิทยุของเรานะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมมาแสดงคอนเสิร์ตที่เรานะครับ
ใช่ครับ หลายคนจำได้นะแล้วก็หลายคนคุ้นเคยด้วยนะฮะสำหรับพี่เปิ้ลวง
คุ้นเคย
skypass นั่นเองนะฮะ
ครับ
หลายคนภูมิใจแล้วก็เข้าตามโผเป๊ะเลยนะฮะซึ่งเพลงที่ได้รับความนิยมนะตอนนั้นที่มาไม่ว่าจะเป็นน้ำใต้ศอกครับไม่อยากเป็นควาย
ครับ ครับ ครับ
ใบไม้ร่วงนะฮะแล้วก็เพลงเก่าที่นำมาเล่าใหม่อย่างเรื่องจริงผ่านเธอครับ
ครับ ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเพลงน้ำใต้ศอกของวง skypass นะครับรู้สึกว่าจะได้รับยอดวิวเท่าที่
เป็นล้านนะ
ใช่ครับไม่รู้กี่ล้านวิวแล้ววันที่ณวันที่มาให้สัมภาษณ์วันนั้นนะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะมาขอความ แสดงความยินดีกับค่ายมิตรภาพเพลงแล้วก็วง
ใช่ครับ
skypass ด้วยนะครับกับความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับทางเราหนุ่มสาวชาวพาเพลินขอเป็นตัวแทนในการแสดงความยินดีกับการได้รับรางวัลครั้งนี้ด้วยแล้วกันครับ
แล้วก็ยินดีด้วยกันแล้วกันนะฮะสำหรับการเป็นขวัญใจของมหาชนโดยเฉพาะ เพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตหน้าใหม่ๆขึ้นมานะครับกับยอด30 ล้านกว่าวิวด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็คาดว่าปีต่อๆไปเนี่ยอยากจะเห็น skypass นะฮะแล้วก็ศิลปินในเครือของมิตรภาพเพลงเข้าไปมีส่วนร่วมร่วมกันรับรางวัลบนรางวัลมหานครอวอร์ดครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เอาเป็นว่ายังไงถ้ามีโอกาสนะครับฝากวง skypass ไว้ด้วยนะครับครั้งที่แล้วก่อนที่เขาจะกลับนะครับวง skypass เขาบอกว่าเที่ยวนี้มาคนเดียวมากับเต็มนาวาไม่สนุกนะครับเที่ยวหน้าเขาบอกว่าเขาจะมาทั้งแก๊งเลยนะครับทั้งแก๊ง skypass ผมยังจำได้นะครับและอย่าลืมมานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ